สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ EP นี้เนี่ยอ้อยก็จะพามาดู สายรัดรองเท้าที่เป็นแบบซิลิโคนน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ สีสันสายรุ้งสวยงามมีหลากหลายสีให้เลือกนะมีทั้งขาวทั้งดำทั้งหาซื้อได้ตาม Shopee Lazada ทั่วไปนะคะ แต่ที่อ้อยไม่มีขายนะ แต่คือแบบหาซื้อง่ายแล้วก็ไม่แพงด้วยที่สำคัญน่ารักมาก แล้วก็สะดวกไม่กังวลว่าเฮ้ยสายรองเท้าจะต้องหลุดวิ่งไปวิ่งไปสายรองเท้าหลุดไม่มีนะคะ เพราะว่าอันนี้มันกระชับ คือมันอาจจะตอนใส่เนี่ยอาจจะใส่ยากนิดนึง แต่ว่าคือมันพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะกระชับมันจะไม่หลุดไม่หลุดง่ายแน่นอนนะคะ confirm ได้เลยเพราะว่าตอนเอาเข้าไปเนี่ยเข้ายากมาก เพราะว่ามันต้องใช้แบบตัวเหล็กอ้อยใช้ตัวเหล็กไอ้มาช่วยจิ้มมันเข้าไปนิดนึงเนาะเพราะว่าเวลามันดึงมันจะดึงค่อนข้างยากนิดนึง แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็น ซิลิโคนใช่ไหมเราไม่ต้องกังวลว่ามันจะเปื้อนดินเปื้อนอะไรนะคือเปื้อนยากแล้วก็ทำความสะอาดง่าย เปื้อนยากทำความสะอาดง่ายนะคะ มันดีตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสีสันเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยรองเท้าเรามีสีอะไรเราสามารถเลือกมา match กับสีรองเท้าเราได้เก๋ไปอีกแบบหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ คือเชือกรองเท้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมันต้องแบบผูกยากร้อยยากแล้วเวลามันเปื้อนใช่ไหมมันจะแบบชอบแบบติดเข้าไปในใยผ้าคราบดำๆมันจะเป็นดำๆแต่อันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องนั้นเลยนะคะ คือมันเป็นซิลิโคนทำความสะอาดง่ายนะคะ เอาแบบ ครีมหรืออะไรก็ได้เช็ดเช็ดเช็ดแค่นี้มันก็ออกแล้วนะคะเพราะเวลาเราซักรองเท้าเราก็ขัดอยู่แล้วใช่ไหมมันก็ไม่ต้องเป็นรอยไม่ต้องเป็นอะไรใช่ไหมมันก็ขัดง่ายออกง่ายอยู่แล้วค่ะ คือสะดวกมากตั้งแต่ได้ตัวนี้มาก็คือแบบว่า รองเท้าก็เก๋ขึ้นไปอีกแบบนึงอะคือใส่เปลี่ยนสมมติว่าเรามีแค่อันนี้อันเดียวใช่ไหมแต่รองเท้าเรามีหลายคู่เราก็เปลี่ยนใส่ก็ได้ถ้าเราไม่อยากซื้อหลายอันใช่ไหมแต่คือเดี๋ยวจะสั่งซื้อมาอีกหลายๆอันอยู่เพราะว่าแบบไปเห็นแล้วมันมีหลายแบบด้วยนะซิลิโคนอ่ะ ไม่ใช่ว่ามีแบบนี้แบบเดียวมีให้เลือกเยอะมากซึ่งเท่มากเลยชอบ ติดใจละสายซิลิโคนไม่ติดใจสายผ้าแล้วถ้าเป็นสายผ้าจริงๆถ้าแบบลายน่ารักน่ารักจริงๆก็ชอบอยู่แต่ว่าก็คือขี้เกียจผูกอ่ะส่วนใหญ่จะแบบชอบเป็น slip-on มากกว่าไม่ต้องมาเสียเวลาผูกเชือกรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือมันยืดหยุ่นได้เราไม่ต้องแบบว่าแกะเชือกเข้าแกะเชือกออกแบบเนี้ย นะคะถ้าใครยังไม่มีไอเทมนี้นี่แนะนำเลยต้องไปหามานะคะเพราะว่าคือเก๋เท่แล้วก็สะดวกสบายนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะใครยังไม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ ฝากด้วยแล้วกันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามจนจบคลิปนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย